จองรถคันนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น D-Max Highlander Cab Manual เครื่อง สามพัน ปี สองพันเจ็ด สีดำ ยกสูงจากโรงงาน แม็กเดิมๆ ยางเต็มๆ เอาไปครับ ตัดสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ซื้อสดพูดคุยราคากันได้อีกนะครับ ไม่มีแวตด้วยจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์รถจอดอยู่บางบัวทอง มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ รับประกันหลังการขาย มีทีมงานดูแลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด เซ็นจังหวัดไหนก็ได้เช่นเดียวกันครับ ซื้อสดมาคุยกันครับ ได้จบให้ครับผม คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆ ได้ตัวใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ รีบด่วน รีบด่วนนะครับ ห้ามพลาดเลยคันนี้ ใครจองก่อนได้ก่อน ใครมาบางบัวทองก่อนได้ก่อน ใครอยู่ไกลวิดีโอคอลและตัดสินใจจองได้เลยครับ คันนี้รถบ้านแท้เดิมๆ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานดูแลทุกท่าน ให้คำปรึกษาทุกรายละเอียด ได้รับรถได้เร็วครับ โอ้โหครับ จะรับรถวันไหนพร้อมได้เลย รถมันสวยอยู่แล้วครับ มันดีอยู่แล้ว แน่นอนครับที่นี่ตรงปกแน่นอนครับ ทางช่องของเราการันตี ใครสนใจคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ D-Max Highlander Cab Manual เครื่อง สามพัน ปี สองพันเจ็ด